สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ episode นี้จะพาเพื่อนๆไปลงสีเป็นไซรัปแพนเค้กนะครับผมมาเริ่มกันเลย อันดับแรกให้เพื่อนๆแทรกกระดาษเข้ามานะครับผม มาที่เพิ่มแล้วก็แทรกรูปภาพก็คือแทรกกระดาษเข้ามานะ โอเค จะแทรกกระดาษหรือไม่ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบ จากนั้นให้ปรับกระดาษเป็นโหมด Linear Burn ลดความทึบลงให้เหลือ 50% แล้วก็ล็อกเข้าไว้แบบเมื่อสักครู่เลยนะครับ จากนั้นมาที่ประแจเลือกกระดาษเปิดอ้างอิงนะครับผม เลือกรูปภาพนำเข้ารูปภาพแพนเค้กของเรานะครับ โอเค เพิ่ม layer ขึ้นมาเป็น layer ที่ 2 แบบนี้เลื่อนลงมาด้านล่าง ตามทันนะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะเริ่มวาดแพนเค้กก่อนเลยนะครับ มาที่ประแจ มาที่กระดาษแล้วก็ให้เพื่อนๆเปิดเส้นนำการวาด ผมจะมาที่ตัวพาเลตสีแพนเค้กนะครับ เลือกเป็นสีเหลือง ตามทันนะเพื่อนๆ โอเค ผมจะวาดเป็นลักษณะวงรีนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆมาที่ brush วาดเส้นนิ่งๆนะ แล้วก็วาดเป็นวงรีแบบนี้ กดค้างไว้ กดแก้ไข จะขึ้นจุดสีน้ำเงิน 4 จุด ให้ลากให้จุดสีน้ำเงิน 2 จุดนี้มันตรงกับเส้น แล้วก็กะระยะนะคะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยเท่ากันหรือยัง แล้วก็ลองเทียบไซส์ดูนะครับว่า ตรงนี้มันได้ขนาดที่เราต้องการแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังก็ลองเทียบดูนะ โอเค ประมาณนี้ ตามทันนะครับผม จากนั้นให้เพื่อนลากสีมาใส่ ปัดมาด้านซ้าย สร้างซ้ำ เลือกอันด้านล่างนะครับ เลือกลูกศร เลือกเสมอกันครับ ตามทันนะ จากนั้นเลื่อนเขาลงมาแบบนี้ จะได้วงรี 2 วง แบบนี้นะครับผม ขยับลงมาประมาณหนึ่งนะเพื่อนๆ ประมาณหนึ่งนะ ให้มันได้ความหนาเท่ากับตัวแพนเค้กตรงนี้นะ ขอขยับขึ้นไปอีกหน่อย ประมาณนี้น่าจะได้นะครับผม ผมจะลองเปลี่ยนสีให้เพื่อนๆดูนะ ให้ alpha lock ตัว layer ล่างนะ แล้วก็ใช้เป็นสีนี้ก็ได้ครับ เติมสีลงไป เพื่อนๆจะได้เห็น โอเค ประมาณ 1 2 3 3 ช่องนะ ความหนา ตามทันนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้นิ้ว 2 นิ้วแบบนี้ รวมปุ๊บ ทั้ง2 layer เข้าด้วยกัน แล้วก็วาดเส้นตรง ลงมาแบบนี้ ใช้สีอะไรวาดก็ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนะต้องเอา alpha lock ออกก่อนนะถึงจะวาดได้ ปึ๊บ กดค้างไว้ จะได้ลักษณะเส้นตรงแบบนี้ แล้วก็แก้ไขแล้วก็ดัดให้เขาตรง ตามทันนะ เรียบร้อย จากนั้นก็ลากสีมาใส่ ลากสีมาใส่ครับผม กด Alpha Lock แล้วก็เติมสีอะไรก็ได้ลงไปนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลย ทีนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่า อ๋อ เขาดูโค้งเกินไปหรือเปล่า เราสามารถเลือก option โค้งนะ มาดัดให้ shape เขาดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นได้นะเพื่อนๆ เนี่ยครับ หรือแตะที่ตารางขั้นสูงแล้วก็ดัดบางส่วนได้นะเพื่อนๆ ให้มันดูโค้งดู เนี่ยครับ ดูเป็นธรรมชาติขึ้น แบบโค้งไม่จงใจจนเกินไปนะครับผมได้ไหมเพื่อนๆ อ่ะ น่าจะได้เนาะ จากนั้นก็เหลือตัวชิ้นด้านล่างเนาะ ทำการสร้างซ้ำ แล้วก็เลือก layer ด้านล่างนะครับ ผมจะแก้ไขชื่อให้เป็น layer 3แล้วกันนะครับ จะได้ไม่สับสน กดลูกศรเลือกเสมอกัน แล้วก็เลื่อนเขาลงมาด้านล่าง จากนั้นก็เลือกโค้ง แล้วก็ดัดหน่อย ให้เขาดูอวบๆดูชิ้นที่แบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผม ประมาณนี้เลย โอเคครับ ได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็จะมาทำการวาดตัวเหมือนเป็นตัวไซรัป เพิ่ม layer ขึ้นมาเป็น layer ที่ 4 จากนั้นผมก็จะเลือกเป็นสีส้ม ใช้ brush เดิม เขาจะวาดเป็นเหมือนลักษณะตาข่ายนะครับผมจะใช้ประมาณสัก 25 นะ จากนั้นก็จะวาดขึ้นไปแบบนี้ เหมือนจงใจแต่ไม่จงใจนะครับ วาดตามแนวเส้นได้เลย จะวาดบนลงล่างหรือว่าล่างขึ้นบนก็ได้นะครับ เอาที่เราสะดวก นี้ก็วาดต่อกันลงมาไม่เหมือนแบบไม่เป็นไรนะเพื่อนๆ ตัวน้ำเชื่อมวาดเกินเข้ามาอย่างนี้ได้เดี๋ยวเราค่อยลบเอาโอเค ตามทันอยู่นะเพื่อนๆ อาจจะวาดแบบว่ามีรอยหยดใหญ่ๆ ตรงนี้เพิ่มก็ได้นะครับผม ถ้ารู้สึกว่าด้านบนมันยังเล็กไปก็เติม ลงไปอีกได้นะครับ มันก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงซะทีเดียวเนาะ เนี่ยครับ จากนั้นก็ลบ ให้เส้นมันรับกัน ผมจะ ใช้บรัชวาดเส้นนิ่งๆนี้ละลบ ตรงนี้ยังไม่ต้องลบ อะไรมากนะครับ เดี๋ยว ตอนระบายสีเสร็จค่อยมาเก็บ ดีเทลอีกทีหนึ่ง ลบไว้ประมาณหนึ่ง โอเค ตรงนี้ก็ลบไว้ประมาณหนึ่งพอ โอเคครับ จากนั้นก็วาดเหมือนเป็นชีสด้านบนนะครับผม สีขาวๆครีมๆ จะเลือกใช้เป็นสีนี้นะ ก็วาดตามเส้นได้เลยนะเพื่อนๆ นะครับ ให้เส้นมันขนานกัน กะเอาได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาย่อให้มันเล็ก เพื่อนตามทันอยู่นะ โอเค แล้วก็ย่อครับ จากนั้นก็ดัดครับ ดัดให้ได้ไซส์ที่เราต้องการนั่นแหละเพื่อนๆ แล้วก็เสริมเติมแต่งได้ ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยครับ โอเค อันนี้คือขั้นตอนการวาด นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันในขั้นตอนของการลงสีนะครับผม อันนี้คือวาดคร่าวๆให้เพื่อนๆดูนะว่า โอเค ขั้นตอนการวาดมันเป็นประมาณนี้นะครับผม เรียบร้อยเดี๋ยวต่อ part หน้านะครับ